ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายละคน
ช่วยงานหมู่บ้านหน่อย ครับตามแม่กับ
นี่นี่นี่เจ้ามาเบิ่งไหมสะ
ได้ครับ
เจ้ามาเบิ่งซะก่อน ไม่ไม่ค่อยจะให้เจ้ามาเบิ่งวันนี้ค่อยตั้งถูกไหมเพราะว่าเห็นค่อยกับเห็น
โอเคได้ครับ
เนาะไม่ได้เห็นเขาเลย
ไม่เอาไม่เอาโอเคครับ
เออ <laughs> โอเค ประมาณนี้
ประมาณนี้โอเคเชิญเลย
กดยังกดยังป้ากดยัง
เรียบร้อย
กดแล้ว
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะถามป้าในมุมเรื่องสมัยช่วงเขาเรียกว่าช่วง fever อันนี้อันนี้ยังยังอันนี้เราซ้อมมันก่อนจะจะถามแบบช่วงแบบช่วง fever ตอนนั้นป้าลองอะชีวิตป้าลองเป็นยังไงบ้างมี F ทรง เอฟ ซี พอมาถึงจุดที่มันเงียบกับจุดที่เราออกมาจากเขาเนี่ยชีวิตป้าลองเป็นยังไงกลับสู่จุดเดิมมาทำงานเหมือนเดิมอะไรพวกนี้เนาะประมาณนี้แหละ โอเคตรงนี้นะ โอเคครับป้าลองป้าลองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในในคนที่อยู่กับกับลุงพลป้าแตนตั้งแต่แรกเริ่มเกิดเหตุเลย สมัยช่วงที่เกิดกระแส fever เกิดกระแสบูมบูม เอฟ ซี เข้ามาเยอะครับตอนนั้นป้าลองชีวิตป้าลองใช้ชีวิตยังไงบ้างตอนนั้น
เออตอนนั้นบอก
ครับ
ก็มันก็สบายอยู่นะไปมายายก็ กลับเข้ามาบ้านแล้วก็ออกไปช่วยงานเขา
อืม
ที่บ้านนู่นน่ะริมบ้านนู่นแล้วก็ไปช่วยทำนู่นทำนี่ไปดูแลสอดส่อง
ครับ
ว่าใครมาใครไปแบบนี้
อืม อืม
ยายจะเป็นคนที่แบบว่าต้องดูว่าใครเข้าบ้านใครมาหาเขาบ้าง
อืม ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น เอฟ ซี มาเยอะไหมครับป้า
เยอะมากค่ะ
เฉลี่ยเฉลี่ยวันหนึ่งกี่คนจัน
โอ้ยวันหนึ่งไม่ต้องพูดถึงเลยมืดมืดฟ้ามัวขี้ดินเลย
อืม
เยอะมาก นับไม่ได้ถ้าพูดถึงตำมะละกอนี่ตำเบิดมือเบิดเวน
อืม อ่าอ๋อคือป้าก็จะจะตามมะละกอต้อนรับ ต้อนรับ เอฟ ซี อ๋อ เอฟ ซี ส่วนใหญ่นะครับป้าป้าลองมาจากที่ไหนกันบ้างครับ
มาทุกสารทิศ
อืม
มานครปฐมมั่งกรุงเทพมั่งจังหวัดขอนแก่นอุบลราชธานีมาเบิดเขาจะแนะนำเลย ช่วงนั้นน่ะ
อืม ครับ ชีวิตชีวิตนี่คือแบบก็ก็ก็ เจอผู้คนหลากหลายทุกวัน
หลายอยู่แต่สมัยนั้นยายก็ยังไม่ทำ YouTube นะ
อืมอืม
ยังไม่ทำเพราะว่าโทรศัพท์ยายมันก็หล่นหาย ยังว่าเปิดช่องใหม่อีก
อืม ครับ ช่วงนั้นช่วงนั้นคือมีคนมาแบบทุกวัน
มาทุกวัน
ส่วนใหญ่เขามาทำอะไรบ้างครับ
เขาก็มาถ่ายรูปมาเป็นกำลังใจให้ลุง
อืม
ส่วนมากนะเขาก็มาเพราะความสงสาร
ครับ อืม
คนก็มาอยากมาดูบ้านกกอกมั่ง
ครับ
ชีวิตเป็นยังไง ภูเขาบ้านนี่เป็นลักษณะแบบไหนเขาจะมาดูแบบนั้น
อืม เป็นเป็นอยู่นานไหมครับกว่ากว่าคนจะเริ่มหายไป
นานเติบ นานเติบ
ประมาณประมาณกี่เดือนกี่ปีประมาณจะพอจำได้ไหม
โอ้โหตอนนั้นนะตั้งแต่ที่ดังมานะตลอดมาฮอดสาม สามปีนะ
อืม
อยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ มันมาเงียบช่วงไหนครับป้า
มันไม่เงียบตรงที่เอ่อเพิ่นเอาพญานาคไปพุ่นนะ
อื
ไปที่จปรน่ะ
งั้นงั้นแสดงว่าช่วงที่เขาโดน ช่วงช่วงช่วงที่โดนหมายศาลเข้ามาจับก็ยังมีคนเข้ามาอยู่
ก็มีคนเข้ามาอยู่แต่ก็ไม่ค่อยเยอะนะ
อื
ตอนนั้นยายก็อยู่
ม อ่า
อืมตอนที่เพื่อนมาล้อมบ้าน
อ๋อ
ยายก็ยังอยู่กับเขานะ
ครับ
ยายยังไม่ได้ออกมา ตอนที่ยายออกมาก็ตอนที่
อืม
เขาเอา พญาปูปฏิทิตไปนู่นน่ะ
อื
นั่นแหละยายถึงได้ออกมาจากเขา
ม อืมครับตอนนี้ก็เงียบไปเลย
ตอนนี้ก็เงียบไปเลยยายก็ไม่ได้ติดต่อเขาเขาก็ไม่ได้ติดต่อยาย
อืมชีวิตยายจากจากที่เมื่อก่อน ตื่นเช้ามาต้องไปบ้านลุงพล เย็นถึงกลับบ้านตอนนี้กลับมาสู่ชีวิตปกติหรือยังครับ
อยู่แล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับชีวิตตอนนี้
ก็สบายอีกแบบหนึ่ง
อืม
เราไม่ต้องไปเครียด แล้วเราก็ไม่ต้องตั้งหน้าตั้งตาเอ๊ะวันนี้ เอฟ ซี จะมากี่กลุ่ม เอฟ ซี จะมากี่คนเราไม่ต้องไปต้อนรับเขาตรงนั้น
อื
อืม
ม
เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนั้นเราต้องเตรียมต้อนรับว่าเออมีน้ำมีอะไรมีอันอยู่อันกินให้ เอฟ ซี ไหมเราเราต้องไปต้อนรับอยู่ตรงนั้นต้องคิดแล้ว แต่ช่วงนี้ไม่ต้องคิดแล้ว
อืม ก็กลับมาทำทำงาน
ทำงานปลูกข้าว
อืม
ปลูกปอปลูกมันธรรมดา
อืม
ช่วงนี้
ครับ ก็หลังจากหลังจากเรียกว่าห่างกันตอนนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
ไม่ค่ะ
อืม
ไม่ได้เคยติดต่อ
อืม
ยายก็อยู่ยายแบบเหมาะเหมาะแม่แม่
ยายรองเนี่ยถือว่าเป็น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 คนหนึ่งที่ที่อยู่มาตั้งแต่แรกเริ่มคดี
ค่ะ
จน อีก หกเจ็ดวันนี้แล้วจะจะจะตัดสินคดีละ ยายเป็นคนหนึ่งไหมที่ที่เฝ้ารอคำตัดสินว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
ค่ะ
อืม
ยายก็เฝ้ารอว่าจะเป็นแบบไหน
อืม
ยายก็ลุ้นอยู่ค่ะ
ลุ้นอยู่เนาะ
อืม
อืมลุ้นลุ้นเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าลุ้นยังไงลุ้นแบบ
ลุ้นแบบว่าใครผิดใครถูก
อืม
อืมอยากรู้ว่า ใครเป็นคนทำใครเป็นคนไม่ทำแบบนี้ยายลุ้นแบบนี้
อ๋อ
อยากรู้แบบนี้
ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ได้รู้อะไร รอศาลเนาะ
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ว่า คนที่เขา ตอนนี้เขาดังแบบคดีแบบนี้ยายก็ยังไม่รู้ว่าใช่เขาจริงหรือเปล่า
อืม
ก็ก็ยังลุ้นอยู่แบบนี้
แต่ณตอนนั้นในอดีตที่ที่เคยไปมาหาสู่กันก็ตอนนั้นก็ก็เป็นคนหนึ่งที่มั่นใจว่าไม่ใช่เขา ไหมหรือว่า
ก็ตอนนั้นบอก อืม
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
อ๋อ
ประมาณว่า คงไม่ใช่เขาละมั้ง
อ๋อ
แต่ มาตั้งแต่น้นจนป่านนี้ยายก็ไม่ค่อยแน่ใจ <laughs> ก็มันเหมือนคนอื่นธรรมดานะเนาะยายก็ต้องไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อืม ครับ ก็อยู่ที่หลักฐานพยาน
อยู่ที่หลักฐานแล้วก็อยู่ที่ ว่าเอ่อทำหรือไม่ทำแค่นั้น
อื ก็ขึ้นอยู่กับศาลว่าจะตัดสินยังไงเนาะป้าเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราไปตัดสินว่า โอ้ไม่ใช่เขา มันก็เราไม่ใช่ศาลนี่
อืม
เราก็ไม่มีหลักฐานว่าคุณเห็นเหรอ หรือคุณไม่เห็นเลยเราก็พูดไม่ได้อ่ะ
อืม
เราก็ได้แต่ลุ้นๆน่ะ
ครับ เนาะตอนนี้ก็ลุ้นไปพร้อมกัน
ค่ะ
จะจะไปไหมครับ
ไป
ไปไปเชียร์ใครไหมหรือว่าไปไปเฝ้า
ไปเป็นกำลังใจทั้งสองฝ่าย
อ๋อ
ยายน่ะ
อืมก็คือทั้งแม่ชมพู่ทั้งลุงพลเลย
จ้า
ถึงแม้จะห่างกันก็ก็ไปเป็นกำลังใจให้กันได้
ก็ไม่เป็นไรถึงว่าเขาเป็นคนผิดถึงเขาไม่คนผิด เราก็ให้กำลังใจเถอะ เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง
อืม
ทั้งแม่น้องเขาก็เป็นผู้สูญเสียคนหนึ่ง เราก็ให้กำลังใจ
อื
อืม
ม
ถ้าเราไปตัดสินใจว่าเข้าข้างทางนี้ มันก็ มันเหมือนเป็นคนไม่ยุติธรรมอ่ะ
อืมครับผมโอเคครับป้าลองขอบคุณมากครับ
จ้า
ทำไม ทำไมทำไมพูดสวยจัง
หึ
ทำไมพูดสวยจัง
<laughs>
ฮะ ตั้งไว้ตรงนี้ทำไมอ่ะ ป้าลองตอนนี้ทำตอนตอนตอนนี้ทำอะไรบ้างครับนอกจาก YouTube
ก็ทำ YouTube แล้วก็ TikTok
YouTube เมื่อก่อน เมื่อก่อนตอนที่ peak peak fever fever เดือนนึงได้เยอะไหม บ้างบ้างถึงไม่ได้
ถึงแล้วล่ะปันนี้
กี่นาทีละ
เจ็ด
เจ็ดนาทีป้าลองถามหน่อยตอนนี้ตอนนี้ YouTube เป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็คนดูก็น้อย
น้อยลง
น้อยอยู่แต่ก็ไม่เป็นไร ยายก็มีความสุขก็พอ
อืม
เดี๋ยวเขาก็กลับมาดูเราอยู่ดีแหละ
อืม
ตอนนี้ก็เขาก็ไปหาข่าว ไปนู่นไปนี่ไปทุกช่อง ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อืม
เอฟ ซี ก็ไม่ใช่ของเราคนเดียว
แต่แต่ตอนนี้ก็ยังมี เอฟ ซี ที่ติดตามประจำมีมีอยู่
ก็มี มี ตอนนี้ก็เก้าหมื่นเท่าไหร่ก็หมื่นกว่าแล้ว
เก้าหมื่นกว่า
ค่ะ
คนติดตามมานะ หลายกว่าผมโหด
หลายแบบใด
ข่อยหมื่นกว่าคน
<laughs> เจ้าจะหักก็เฮ็ดบ่แม่นตี
อืม
ล่ะ
ป้าดอนไปไหนนี่ ยายดอน
อยู่ข้างพูดแม่
อยู่ปะ
วัดข้างในนู่น
อ๋อ
อ่ะสิบแปดนาทีละ
โอเคสิบเอ็ด
ไม่ป้าดอนอันนี้ถามนะนอกรอบคุยกันไม่เฉย